ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับจากกรณีฟีโน่ที่เราได้ทำคลิปไปนับตั้งแต่ เปลี่ยนไส้กรอง ตั้งวาล์วนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนหัวเทียนนะครับชาร์จแบตนะครับ อ่าผ่านไปหนึ่งคืนเดี๋ยวเรามาดูว่าเช้านี้จะสตาร์ททีเดียวติดไหมถ้าสตาร์ทไม่เกินสามทีติดก็ส่งงานได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ถ้ายังสตาร์ทลากยาวแล้วไม่ติดก็ ต้องเช็คใหม่นะครับเพื่อนๆต้องเอา ไม่เกินสามทีแต่ถ้าเป็นไปได้ทีเดียวต้องติดนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราเปิดร้านไปดูยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าเพิ่งยังไม่เคลียร์หน้าร้านเลยครับกองอยู่เนี่ยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเปิดร้านพร้อมๆกันไปเลย นะครับ เปิดร้านพร้อมกันไปเลย นี่นะครับ อ่ะนะครับอันนี้ฟีโน่แล้วกุญแจโยนไปไหนเนาะหากุญแจแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับผมโยนกุญแจไปไหนเมื่อวาน ร้านยังไม่ได้จัดเลยครับเพื่อนๆยังรกรุงรังอยู่นี่แหละ นะครับ อ่ะอันนี้นะครับเทคนิคการสตาร์ทรถตอนเช้านะครับทุกครั้งที่เครื่องเย็น นะครับทุกครั้งที่เครื่องเย็นเปิดโช้คก่อนเลย นะครับเปิดโช้คก่อน นะครับ แล้วก็ นะครับให้พยายามนั่งคว่ำรถก่อนนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับเช็คไฟ Engine Code นะครับรถมีน้ำมันนะครับ ก็กดปุ่มสตาร์ทครับเพื่อนๆโดยไม่ต้องบิดคันเร่งนะครับตอนเช้าไม่ต้องบิดคันเร่ง วอร์มเครื่องสักแป๊บหนึ่งครับ วอร์มเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ พอเครื่องร้อนแล้วนะครับถ้าเราเปิดโช้คไว้เสียงเครื่องมันจะเพี้ยนๆไปสักนิดนึงแต่ถ้ากรณีใช้งานเร่งด่วนนะครับก็คือเปิดโช้คแล้วก็ขับไปเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ ปิดโช้คเดินเบาได้นะครับเพื่อนๆปิดโช้คเดินเบาได้ถ้าแบบนี้ส่งงานได้นะครับเพื่อนๆชึ่มเดียวติดนะครับตอนเช้านะครับสำหรับยามาฮ่า อ่าฟีโน่นะครับเพื่อนๆในสไตล์ออโต้คาบูของยามาฮ่าแนะนำให้เปิดโช้คก่อนนะครับเพื่อนๆเปิดโช้ควอร์มเครื่องสักพักหนึ่งค่อยออกตัวไม่งั้นรถจะวูบนะครับเพื่อนๆ หรือ นะครับหรือสตาร์ทติดเปิดโช้คแล้วขับไปสักพักค่อยทำการปิดโช้คมือนะครับเพื่อนๆโช้คมือก็คือโช้คตัวนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อน นะครับก็นะครับหาถามหาเพื่อนๆถามว่า ทำไมรถออโต้ของยามาฮ่าถึงวูบนะครับเพื่อนๆตอนเช้านะครับเพื่อนๆอ่ามันมีวิธีแก้ไขไหมนะครับมีวิธีแก้ไข นะครับเพื่อนๆมีวิธีแก้ไขแต่ว่าในการแก้ไขนั้นถ้าได้ต้นก็เสียปลาย นะครับเพื่อนๆได้อย่างก็เสียอย่างนะครับเดี๋ยวผมมาแนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับว่าวิธีการแก้ไขอาการออกตัววูบตอนเช้าจะแก้ไขยังไงสำหรับรถ ออโต้ของยามาฮ่านะครับตระกูลมีโอฟีโน่นะครับมักจะมีปัญหานะครับเพื่อนๆ
ครับผมเพื่อนๆครับก็นะครับที่เกริ่นไว้นะครับในตอนต้นคลิปนะครับเพื่อนๆว่า สาเหตุของ รถตระกูล มีโอ นะครับไม่ว่าจะเป็นมีโอตัวไหนที่เป็นคาร์บูเรเตอร์ ฟีโน่ไม่ว่าจะเป็น J แยกหรือ J เอ่อ J คู่หรือ J เดี่ยวนะครับ จะมีปัญหาก็คือ ในช่วงการออกตัวช่วงเช้า หรือว่าทุกครั้งที่เครื่องเย็นหรือว่าจอดเกินสี่ชั่วโมงขึ้นไปจะมีปัญหา สตาร์ท นะครับสตาร์ทติดแล้วก็ออกตัวจะมีอาการ วูบวาบวูบวาบต้องอุ่นเครื่องสักพักหนึ่งก่อนที่รถจะออกตัวได้นะครับเพื่อนๆในการที่ ต้องอุ่นเครื่องก่อนก่อนที่รถจะออกตัวนะครับมันก็มีข้อดีนะครับ ซึ่งอย่างหนึ่งน่าจะเป็นวิศวกรเขาออกแบบมาก็คือต้องการให้ เราทำการ อุ่นเครื่องยนต์ให้อุณหภูมิของเครื่องยนต์พร้อมที่จะใช้งาน นะครับ เพื่อลดการสึกหรอของเครื่องยนต์และนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นการสตาร์ทเครื่องอุ่นเครื่องวอร์มเครื่องเพื่อ ให้น้ำมันเครื่องขึ้นไปหล่อเลี้ยง นะครับ ทั้งเครื่องยนต์ให้ทั่วถึงก่อนก่อนที่เราจะออกตัวนะครับแต่ มันไม่ทันใจเราใช่ไหม นะครับในเมื่อไม่ทันใจเราเราสามารถปรับแต่งได้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ คำว่าในการปรับแต่งคาร์บูเรเตอร์ มีผลดีก็ต้องมีผลเสีย อันนี้เพื่อนๆต้องทำใจนะ นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยววิธีการแก้นะครับเพื่อนๆถ้าคาร์บูเรเตอร์ของ มีโอ ฟีโน่ จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ให้เพื่อนๆคลายน็อตออกมานะครับน็อตสองตัวตรงนี้นะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆคลายน็อตออกมาก่อน นะครับพอคลายออกมานะครับพอคลายออกมาเพื่อนๆก็จะเจอสปริงหนึ่งตัว ก็ออกมาเลยนะครับสปริงตัวนี้อันนี้ สปริงตัวนี้นะครับ บางคนเห็นรถอาการรอบเครื่องค้างดันไปยืดสปริงนะครับ สปริงไม่มีผลใดๆนะครับเพื่อนๆสปริงไม่มีผลใดๆกับอาการคันเร่งค้างนะครับอาการคันเร่งค้างมันเกิดจากลิ้นปีกผีเสื้อ สึกนะครับเพื่อนๆอันเนื่องมาจากหนึ่ง นะครับอาการรอบรอบเครื่องค้างตอนร้อนนะครับหนึ่งละ อ่า ปีกผีเสื้อสึกนั่นแหละนะครับประเด็นที่หนึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือไส้กรองเทียม รถไม่ใส่ไส้กรอง ไส้กรองฉีกขาด นะครับฝุ่นเข้ามาก็ทำให้ นะครับชุดลูกเร่ง หรือว่าลิ้นเร่งนะครับ มีปัญหานะครับก็คือสึกหรอนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามีแสงลอดนะครับก็เรียบร้อยนะครับวิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ากรณี ลิ้นปีกผีเสื้อตรงนี้สึกนะครับก็คือมันจะโยกซ้ายขวาได้ นะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับเพื่อนๆจะเห็นแสงลอดนะครับเห็นไหม นะครับ ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะครับไม่เห็นสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่มีแสงนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเลื่อนซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยเลื่อนเลื่อนตรงนี้นะครับเลื่อนซ้ายขวาได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ แล้วรถมีอาการคันเร่งค้างเปลี่ยนเลยครับคาบูนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้เรามาพูดถึงในส่วนของวิธีการ แก้ไขปัญหานะครับ รถออกตัววูบนะครับในตระกูลมีโอฟีโน่นะครับเพื่อนๆนะครับ หลังจากที่เราถอดคาบูออกมาใช่ไหมเจอสปริงเอาสปริงออกนะครับเพราะว่าสปริงอยู่ตรงนี้ เอาสปริงออกแล้วก็ดึงลูกเร่ง ดึงลูกเร่งออกมานะครับ ดึงลูกเร่งออกมาอันดับแรกยืดดูก่อนยืดแล้วก็ส่องใส่แสงแดดนะครับ ยืดแล้วก็ส่องใส่แสงแดดนะครับถ้ามีรูรั่วอันนี้ก็มีส่วนทำให้รถเร่งไม่ขึ้นนะครับ ลำดับต่อมานะครับเราก็ นะครับ เอาคีมนะครับคีมปลายแหลมดึงขึ้นมาเลยนะครับดึงตัวไหนนะครับ อยู่ข้างในเนี่ยไม่รู้ว่าเพื่อนๆมองเห็นมองไม่เห็นหรอกนะครับ เนี่ยอยู่ข้างในนะครับดึงออกมาเลยอันนี้มันหลุดแล้วนะครับ พอดึงออกมาปั๊บเพื่อนๆจะได้ตัวนี้ออกมา ตัวนี้จะมีโอริงหนึ่งตัว มีสปริงหนึ่งตัวสปริงเล็กมันหายไปแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ลำดับต่อมานะครับเพื่อนๆก็เอาเข็มเร่งออกมา อันนี้เข็มเร่ง ทีนี้ในตระกูลมีโอรุ่นแรกนะครับในตระกูลมีโอรุ่นแรกจะไม่มีแหวนรองแบบนี้นะครับ อ่าในตระกูลมีโอรุ่นแรกไม่มีแหวนรองนะครับจะมีจะเริ่มมีตั้งแต่มีโอท้ายแหลมนะครับมีโอท้ายแหลมลายมังกรมังกรนั่นแหละนะครับแล้วก็ฟีโน่นะครับจะเป็นเหล็กรองนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้สาเหตุนะครับสาเหตุว่าทำไม นะครับทำไมรถถึงมีอาการวูบก็คือในลักษณะการทำงาน นะครับผมวางแหวนไว้ก่อนในลักษณะการทำงาน ของลูกเร่งนะครับเราเข้าใจว่า ลูกเร่งกับเข็มเร่งขึ้นลงอย่างนี้อย่างเดียวใช่ไหมขึ้นก็ขึ้นตามกันลงก็ลงตามกันนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเพื่อนๆแต่จริงๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้น นะครับ อ่าลงไปสินะครับไม่ยอมลงนะครับเพื่อนๆไม่ยอมลงนะครับ เอาให้ลงกับบ่ลงก่อนพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับ เวลาทำงานไปจริงๆนะครับ เพื่อนๆก็รู้ว่าไอ้ตัวล็อกเนี่ย นะครับไอ้ตัวล็อกตรงนี้มันจะมีสปริงดันไว้ใช่ไหม นะครับเวลาทำงานจริงๆอ่ะมันจะคว้างมันจะหมุนเป็นอยู่เงี้ยนะครับมันจะหมุนอยู่เงี้ย นะครับ พอมันหมุนปั๊บนะครับ พอมันหมุน นะครับพอเข็มเร่งหมุนไอ้ตรงนี้ก็สึกลงนะครับในรุ่นแรกๆนะครับไอ้ตรงนี้ก็สึกลง นะครับไอ้เสือเสือข้างในนะครับเสือข้างใน ตรงที่อ่าตรงที่เข็มเข็มเร่งไปอยู่นะครับสมเด็จเข็มเร่งไปวางมันก็สึกหรอลงนะครับดังนั้น เราก็ต้องหาอะไรมาลองขึ้นมานะครับลองขึ้นมานิดนึง นะครับเพื่อนๆก็ต้องหาพลาสติกหรืออะไรก็ได้มาลองขึ้นมานะครับเพราะว่าในรถรุ่นที่สองต่อมานะครับเป็นรุ่นฟีโน่มีโอท้ายแหลมเขาก็จะลองเหล็กมาในขณะที่เขาลองเหล็กมามันก็ดีขึ้นมานิดนึง นะครับ ถ้าเราไปลองเสริมขึ้นมาอีกก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนๆลองนะครับหาอะไรมาลองตรงนี้ลองเข็มเร่งนะครับถ้ายกเข็มเร่งเยอะเกินไป ปัญหาที่ตามมาก็คือควันดำรถอ้วกน้ำมันน้ำมันลงเยอะหัวเทียนดำ นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยทีนี้ในการประกอบเพื่อนๆก็ประกอบเข้าไปตามเดิมนี่แหละ นะครับ อ่าเอาไม่ลงอีก นะครับเพื่อนๆพอตอนเพื่อนๆประกอบนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีร่องมี mark อยู่แล้วเห็นไหมนะครับมันจะมีร่อง mark อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะประกอบผิดนะครับแต่ว่า ให้เพื่อนๆหยอดกาวสักนิดนึงเอาดันลงไปแล้วก็เอากาวหยอดกาวทาตรงนี้ก็ได้นะครับกาวทาตรงสามเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆ กาวทาตรงสามเหลี่ยมไว้แล้วก็ดันลงไปนะครับเพื่อ ป้องกันนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอตัวล็อกมันหลุดนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆเคสที่ตัวล็อกหลุดนะครับเพื่อนๆพอตัวล็อกหลุดแล้ว นะครับเข็มเร่งก็หลุดขึ้นไป อากาศมันรั่วเข้าตรงนี้นะครับมันก็เลยเร่งไม่ขึ้นนะครับเพื่อนๆเพราะว่า อากาศมันมันเข้าเยอะนะครับน้ำมันมันเข้าน้อยกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ เอานะครับคลิปนี้นะครับก็ การแก้ปัญหารถออกตัววูบในตระกูลมีโอ ฟีโน่นะครับเพื่อนๆก็ นี่แหละให้เพื่อนๆไปแก้จุดนี้แหละนะครับเพื่อนๆอันนี้ พูดถึงในกรณีลูกเร่งไม่สึกนะครับถ้ากรณีลูกเร่งสึก ลูกเร่งเทียมบางยี่ห้อ แก้ไม่หายนะครับเพื่อนๆต้องเปลี่ยนลูกเร่งนะครับอ่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ ก็ก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากช่องสำรองนะครับ หัดทำเกษตรยามว่างซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับชื่อนี้นะครับเป็นช่องสำรองช่องที่สองของผมเองนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ครับผม จากกรณีที่ผม ทำรถคันนี้ไปแล้วนะครับเอาไปทดลองทดสอบทดลองขับขี่ขับขี่มาแล้วก็ประมาณ สี่ห้า กิโลนะครับ อ่า นะครับเพราะว่ารถคันนี้ได้อ่ามีปัญหาก็คือสตาร์ทไม่ติด นะครับเพราะว่าหัวเทียนบอดอันเนื่องมาจาก อ่าผมซ่อมเครื่องไปประมาณหนึ่งปีนะครับเพิ่งกลับเขามาปีกว่าๆนะครับเพิ่งมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับครั้งแรกนะครับ ขี่ทุกวันน้ำมันเครื่องดำปีนะครับแต่ว่ายังมี มีอยู่ประมาณห้าร้อยซีซีนี่แหละนะครับหายไปนิดนึงนะครับหนึ่งปีก็เป็นปกตินะครับประมาณนี้ ไส้กรองหนึ่งปีไม่เคยแตะต้องก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ อ่าเราได้ทำคลิปไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ อ่าได้ทำคลิปไปในส่วนของ อ่าเวลาออกตัวแล้วก็ อ่ามีอาการวูบเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับในรถตระกูลมีโอกับฟีโน่นะครับก็ได้ทำคลิปไปแล้วสองคลิปนะครับแต่ว่า ในช่วงที่ผมเอาไปทำการขับขี่นะครับ ผมเอาไปทำการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถออโต้ของ อ่ารุ่น มีโอนูโวฟีโน่ นะครับ นูเอ่อมีโอนูโวฟีโน่ นะครับ อ่าปัญหาหนึ่งถ้าเพื่อนๆเจอนะครับก็คือปัญหาเวลาเรากระชากคันเร่งปั๊บ นะครับเวลากระชากคันเร่งออกตัวนี่แหละจะมีเสียงดังกิ๊ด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  นะครับแล้วก็เงียบไป นะครับ อ่าเวลาเบิ้ลคันเร่งจะออกตัวนะครับมีเสียงดังกิ๊ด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 อยู่ด้านหลัง แล้วก็เงียบไปแล้วก็รถขับขี่เป็นปกติจะมีเสียงเฉพาะตอนออกตัวดังกิ๊ดกิ๊ดนะครับเพื่อนๆสาเหตุนี้นะครับ เกิดจากนะครับ เกิดจากชุดขับเคลื่อน ชุดขับเคลื่อนหรือว่า ชุดชามสไลด์หลัง นะครับเพื่อนๆเกิดจากชุดชามสไลด์หลังนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของ สาเหตุนะครับและอาการของ ชามสไลด์หลังดังนะครับดังเพราะอะไรเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าสำหรับรถคันนี้ยังไม่ได้คุยกับลูกค้านะครับเพื่อนๆถ้าผมคุยกับลูกค้า นะครับก็ ต้องว่ากันอีกรอบหนึ่งว่าจะได้รื้อลงซ่อมไหมนะครับแต่ในกรณีนี้นะครับ ผมก็จะทำคลิปในส่วนของวิธีการจัดการการแก้ไขปัญหาการตรวจสอบความสึกหรอนะครับในชุด torque cam หรือว่าชามสไลด์หลังนะครับเพื่อนๆ